หลังจากที่เมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมาบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็ปารีสแซงต์แชร์กแมงกลายเป็น 2 ทีมแรกที่ผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายได้สำเร็จ ส่วน 2 คู่ในค่ำคืนนี้เป็นเกมระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้กับโคเปนเฮเกนรวมไปถึงเกมระหว่างเรอัลมาดริดกับแอร์เบไลป์ซิกไปว่ากันที่คู่แรกที่เอทิฮัดสเตเดียมกันก่อน เจ้าถิ่นเรือใบสีฟ้าของกุนซือเป๊ปกวาร์ดิโอลาเพิ่งเร่งเครื่องครึ่งหลังแซงชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 3-1 ในเกมลีกล่าสุดเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ส่วนความพร้อมในเกมนี้เป๊ปเผยว่าแจ็คกิลลิสปีกทีมชาติอังกฤษมีการบาดเจ็บโคนขาหนีบพักไม่มีกำหนด แต่ว่าได้ยอสโกกวาดิโอกองหลังโคแอตฟิตกลับมาเป็นตัวเลือกโดยจะเริ่มที่สำรองไปก่อน การจัดทัพยังคงเน้นเต็มที่แต่อาจจะมีการปรับในบางตำแหน่งเพราะว่าในสุดสัปดาห์นี้แมนซิตี้มีอีกเกมใหญ่รออยู่ดวลกับลิเวอร์พูลในศึกพรีเมียร์ลีกฝั่งทีมเยือนจากเดนมาร์กโคเปนเฮเกนที่มีกุนซือยาคอบนิสทูปคุมทัพจะไม่สามารถใช้งานลูคัสเลลาเกอร์มิดฟิลด์คนสำคัญที่แม้พ้นโทษแบนกลับมา แต่ก็มีปัญหาบาดเจ็บทำให้พลาดช่วยทีม เช่นเดียวกับทีโอซานเดอร์ ดาวิดโคโชลาล่า และก็วิกเตอร์คลาสซอนที่เจ็บอยู่แล้ว ขณะที่เอมิลฮอยลุน น้องชายแท้ๆของนัสมุทฮอยลุน ดาวยิงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องรอลุ้นความฟิตอีกที แต่ไม่น่าจะหายทันนักเตะที่คาดว่าจะลงสนามของทั้งสองทีมแมนซิตี้เล่นในระบบ 4-1-4-1 มีเอดาซอนเป็นผู้รักษาประตูกองหลังประกอบด้วยคายวอลเกอร์ จอห์นสโตน รูเบนดิอาร์ และก็นาธานอาเก้ให้โบรดี้ตัดเกมอยู่หน้าแผงเกมรับ ส่วนเกมรุกฟิลโฟเดนที่ฟอร์มเด่นมากในเกมกับแมนยูไนเต็ดซึ่งยิงไป 2 ประตูจะปั้นเกมร่วมกับทางเควินเดอบรอย โฮเลียนอัลวาเรสแล้วก็ออสการ์บ๊อบมีเออร์ลิงฮาแลนด์เป็นหน้าเป้าเหมือนเดิม ฝั่งทีมเยือนโคเปนเฮเกนเล่นในระบบ 4-3-3 มีคามิลกราบาล่าเป็นผู้รักษาประตูกองหลังประกอบด้วยเอลิสเยเลอร์เดนิสวัฟโฟลสกอตแมคเคนนาแล้วก็เควินดิกตรงกลางให้ลูนี่บาร์กี้ลาสมุดฟาร์กแล้วก็มักนุสมัสสันเล่นร่วมกัน เกมรุกก็จะเป็นโมเมดเอลยูนูซี่อดีตแข้งเซาแฮมป์ตันเล่นร่วมกับจอร์แดนลาสันหรือไม่ก็อันเดียสคอร์เนเลียสรวมไปถึงเอเลียสอาชูรีคู่นี้ก็จะมีเอสเพนเอสคาร์ดผู้ตัดสินชาวนอร์เวย์ทำหน้าที่ในสนาม เจอกันนัดแรกที่เดนมาร์กแมนซิตี้บุกชนะได้3-1 ได้เปรียบพอสมควรกับการลงสนามในเกมนี้แต่เชื่อว่าเป๊ปสั่งลูกทีมเน้นเต็มที่เหมือนเดิมไม่มีประมาทแน่นอนและอาจจะได้เห็นการเล่นที่รีบปิดเกมรีบเช็คบิลเพื่อให้สกอร์ขาดแล้วก็ช่วงท้ายเกมจะได้พักตัวหลักเอาไว้เจอกับลิเวอร์พูลโคเปนเฮเกนแม้จะมาสู้เต็มที่แต่ด้วยช่องว่างที่ห่างชั้นกันระหว่างคุณภาพทั้ง2ทีมก็ไม่น่าจะสู้ไหวบทกันแล้วจะเป็นแมนซิตี้ที่เอาชนะได้ไม่ยากให้แมนซิตี้ชนะที่3-0 หรือไม่ก็4-1สำหรับคู่นี้ส่วนอีกคู่ในค่ำคืนนี้เป็นเกมที่ซานติอาโกเบอร์นาบิวเรอัลมาดริดจะเปิดลังดวลกับแอร์เบไลป์ซิกความพร้อมล่าสุดของเจ้าถิ่นราชันชุดขาวภายใต้การคุมทีมของกุนซือคาร์โลอันเชลอตติเพิ่งเสมอบาเลนเซียมา 2-2 ในเกมลีกล่าสุดส่วนนัดแรกในการเจอกับไลป์ซิกก็เป็นฝ่ายบุกชนะได้ที่เยอรมัน1-0 ความพร้อมในเกมนี้ยังคงไม่มี 3 ผู้เล่นที่บาดเจ็บยาวอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นติโบกุกตัวดาวิดอาราบ้าแล้วก็เอเดร์มิลิเตา ส่วนจูดเบลลิงแฮมที่ได้ใบแดงในเกมกับบาเลนเซียไม่มีผลในเกมยุโรปยังสามารถช่วยทีมได้ตามปกติ ฝั่งทีมเยือนไลป์ซิกของกุนซือมาโกโรเซอร์ลงเล่นเกมลีกล่าสุดเอาชนะโบคุมได้4-1 ความพร้อมในเกมนี้มีปัญหาเกมรับลูคัส คอสเตอร์มันยังไม่หายเจ็บขณะที่โมฮัมเหม็ดซีมากองสะสมใบเหลืองครบโควต้าทำให้พลาดช่วยทีมอีกรายกาสเตโลลูเกบาจะได้เล่นเซนเตอร์คู่กับวิลลี่ออบานส่วนชาเวอร์ชลาเกอร์กลับมาจากโทษแบนในลีกพร้อมช่วยทีมตรงกลางนักเตะที่คาดว่าจะลงสนามของทั้ง2ทีมเรอัลมาดริดเล่นในระบบ 4-3-1-2 มีอังเดลูนินเป็นผู้รักษาประตูของหลังประกอบด้วยดานี่กาบาคาวโอเรเลียงชูอาเมนี่อันโตนิโอลูดิเกอร์และก็แฟกลองเมนดี้ตรงกลางให้เฟเดริโก วาเวเด เอดูอาโด กามาวินกา แล้วก็โทนี่โคสเล่นร่วมกัน มีจูดเบลลิงแฮมเป็นหน้าต่ำอยู่ข้างหลังโรดิโกแล้วก็วินิซิอุสจูเนียร์ขณะที่ไลป์ซิกเล่นในระบบ 4-2-2-2 มีปีเตอร์คูราชีเป็นผู้รักษาประตูกองหลังประกอบด้วยเบนจามินเฮนริก บิลลี่ออบาน กาสเตโลลูเกบา แล้วก็ดาวิดเลาตรงกลางให้อามาดูอาดาล่าตัดเกมร่วมกับชาเวอร์ชลาเกอร์มีดานี่โอโมกับซาฟี่ซีมอนเป็นตัวปั้นเกม คู่กองหน้าก็เป็นคู่ตัวเก่งลุยส์โอเปนดาจับคู่กับเบนจามินเชสโกเรอัลมาดริดได้เปรียบจากนัดแรกที่บุกชนะได้ทำให้การลงเล่นเกมนี้มีความมั่นใจพอสมควรจึงน่าจะเป็นฝ่ายที่สร้างโอกาสและก็สร้างปัญหาให้กับทางไลป์ซิกได้พอสมควรไลป์ซิกต้องมาเยือนในสถานการณ์ที่เปิดหน้าสู้เพื่อหวังชนะคืนให้ได้ตรงนี้น่าจะทำให้พื้นที่ข้างหลังว่างและอาจถูกเรอัลมาดริดโจมตีได้ง่ายมองว่าคู่นี้ทัพราชันชุดขาวซึ่งแกร่งในบ้านอยู่แล้วน่าจะเป็นฝ่ายย้ำแค้นชนะไลป์ซิกได้อีกนัดโดยอาจจะอยู่ที่สกอร์2-0